ผมไม่รู้ว่าปีนี้ Casio เขาประชุมอะไรกันมานะ เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ย Casio ออกนาฬิการุ่นใหม่ที่แบบมันน่าสนใจแล้วก็ดูสวยงามมาหลายรุ่นมากๆนะครับ ซึ่งเรือนนี้เนี่ยคือหนึ่งในตัวที่ผมว่าน่าจะขายดีมากๆอีกรุ่นหนึ่งนะ รุ่นนี้คือ MTP E375D นะครับ เป็นนาฬิกาที่มาแนวคล้ายๆกับ Integrated Bracelet แล้วก็มีหน้าตาเนี่ยเหมือนมีการนำเอา reference มาจากนาฬิกาแพงๆ หลากหลายรุ่นในตลาดเนี่ยมายำรวมกัน แล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างลงตัวนะ คือไม่รู้สึกว่ามีอะไรขาดหรือเกินอะไรเท่าไหร่นะครับ ยังไงมาดูเรือนนี้กันนะครับ แล้วก็เตรียมตัวขาดตลาดอีกเรือนแน่นอนนะครับ เริ่มจากหน้าปัดกันก่อน ตัวหน้าปัดเนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ คือหน้าปัดธรรมดาทั่วไปเลย เป็นหน้าปัดสีดำนะครับ แล้วก็จริงๆซีรีส์นี้จะมีสีเทาสีอื่นๆให้เลือกด้วย แต่ว่าเอา safe safe ก่อนก็สีดำนี่แหละ โดยฟังก์ชันก็มีช่องวันที่มาให้ ซึ่งก็จะมีชื่อวันมาให้ด้วยนะ อันนี้ก็แปลกดีนะครับ ปกติ Casio เนี่ยส่วนมากจะเห็นแต่ตัวที่มันเป็นตัวเลขวันที่ซะมากกว่า อันนี้ก็มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษมาให้ด้วยนะครับ ตัว lume ยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ให้มาแค่เข็มชั่วโมงเข็มนาทีนะ ส่วนตัวกระจกเนี่ยก็ให้มาเป็น mineral crystal นะครับ เม็ดมะยมไม่ได้เป็น screw down crown นะครับ ดึงมาทีนึงก็เป็นการหมุนขึ้นหมุนลงเพื่อเป็นการตั้งช่องวันที่ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงมาจนสุดเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลาประมาณนี้นะ ส่วนที่เป็นไฮไลท์ที่สุดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวเคสนะครับ เพราะว่าเคสเนี่ยมันจะมีการเล่นดีไซน์ที่แบบเหมือนเป็นแนวแนว Nautilus นิดนึงนะ ก็คือมีความแบบป้านซ้ายป้านขวาเป็นทรงที่ไม่ได้เหลี่ยมๆทั่วๆไปนะครับ ซึ่งทรงมันสวยมากเลยนะ ผมว่ามันเข้ากับดีไซน์หน้าปัดมากๆ เห็นแล้วก็นึกถึง Seiko 5 รุ่นหนึ่งที่มันทำมาคล้ายๆกับตัว Nautilus แล้วมันก็เป็นตัว rare หายากมากๆ แล้วก็การขัดตัวเรือนเนี่ยถือว่าทำมาได้แบบน่าสนใจนะ คือแบบเป็นการขัดแนววงกลมนะครับ ซึ่งปกติแล้วทำได้ค่อนข้างจะยาก แล้วก็ทำให้มันเนี้ยบเนี่ยมันต้องแบบอยู่บนนาฬิการาคาแพงๆหน่อย แต่อันเนี้ยก็ถือว่าเห็นลายที่แบบมันดูละเอียดดีนะครับ ข้างๆก็ขัดด้านมาแล้วก็ถือว่าหน้าตาดูบางใส่ง่ายใส่สบายเลยทีเดียว ฝาหลังก็ประมาณนี้นะครับ เขียนไว้ว่าเป็น stainless steel ก็คือตัวเรือนเนี่ยเป็น stainless steel ทั้งตัวเรือนเลยด้วยนะครับ ส่วนขนาด case size วัดจากซ้ายไปขวาเนี่ยออกมา 37 มิลเท่านั้น ซึ่งแบบโหดีมากนะครับ ความหนา 8.5 มิล ส่วน lug to lug เนี่ย 44 มิลเท่านั้นนะ น้ำหนักชั่งออกมาอยู่ที่ 85 กรัม ส่วนตัวสายให้มาเป็นสายแบบเหล็กพับนะครับ ซึ่งเอาจริงๆมันอาจจะยังดูแบบไม่ได้แข็งแรงมากนะ แต่ถ้าเกิดดูไกลๆเนี่ยดูจากด้านนอกมันก็ค่อนข้างจะเนียนนะครับ คืออย่างเงี้ยคือเนียนเลยแต่ว่าถ้าพลิกมาดูด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นแบบความเป็นเหล็กพับความเป็นซี่ๆที่มันชัดเจนมากๆ ซึ่งสายมีการเผื่อข้อมาให้ประมาณหนึ่งนะ ซึ่งผมเองเนี่ยเวลาตัดสายไปนะครับยังเหลือให้ตัดอีกหนึ่งข้อ ดังนั้นคนที่ข้อมือเล็กที่สุดที่จะใส่ได้เนี่ยผมว่า 5.5 นิ้วเนี่ยน่าจะเล็กสุดแล้วนะครับ ถ้าเล็กกว่า 5.5 เนี่ยใส่สายนี้ไม่ได้แล้วนะ บานพับก็เป็นแบบทบเดียวแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวสายเอาจริงๆก็ถือว่าไม่ได้ดีมากอะไร แต่ก็คิดว่าค่อนข้างจะ make sense ตามราคานะครับ ลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่า อยู่บนข้อมือ 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนนะครับ ออกมาก็ประมาณนี้เลย โอ้โห เนี่ยเพื่อนๆ ข้อมือของผมเนี่ยจริงๆไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่าใส่เรือนนี้แล้วแบบพอดีลงตัวสวยสุดๆนะครับ คือเอาจริงๆจะบอกว่า feeling มันเหมือนกับพวก Nautilus ไหมมันก็ต่างกันเยอะอยู่แล้วนะครับ คือมันไปเทียบกับนาฬิการาคาหลักล้านไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าความสวยอ่ะผมว่ามันลงตัวมากๆเลยอะอารมณ์เหมือนแบบได้แรงบันดาลใจมาจาก Nautilus ผสมกับเรือนนั้นเรือนนี้ มีความเป็นแบรนด์นั้นหน่อยนึงแบรนด์นี้หน่อยนึง ซึ่ง ทำให้ออกมาแล้วมันก็ดูเหมือนแบบไม่ได้ก๊อปใครมาโดยตรงนะ ผมว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรือนที่ Casio เนี่ยขายดีมากๆนะครับ แล้วก็มันใส่แล้วแบบมันดูดีเข้าข้อมือมากๆเลย อย่างบางครั้งเวลามองเนี่ยผมอาจจะไปนึกถึงพวก Bulgari Octo Finissimo ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งเอาจริงมันไม่ได้ใกล้กันนะแต่ว่า feeling มันแบบเนี่ยมองผ่านๆแวบๆมันแบบเฮ้ยมองด้วยปลายตามันมีความเป็น Bulgari นิดนึงเหมือนกันนะ โดยภาพรวมเลยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรือนที่เซอร์ไพรส์มากๆนะครับ ถ้าในเรื่องของหน้าตาเนี่ยผมเรียกว่าสอบผ่านทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาเรื่องของคุณภาพวัสดุหรือว่าความใส่สบายเนี่ย แน่นอนว่าเหล็กพับที่มันเป็นข้อเล็กๆแบบนี้ด้านหลังมันจะมีความแบบเคืองๆอยู่บ้างนะ คือมันไม่ได้แบบใส่สบายซะทีเดียวนะครับไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นแบบรอยพับทั้งหลายอ่ะมันจะมีความแบบรู้สึกมาแตะๆกับข้อมือเราแล้วมันมีความแบบคันๆมีความแบบรู้สึกว่ามันมีเหลี่ยมมุมที่มันจิ้มอยู่ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เหล็กพับมันเป็นประมาณแบบนี้อยู่แล้วนะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ทนไม่ได้จริงๆเนี่ยมันจะมีเวอร์ชั่นที่เป็นสายหนังให้เลือกนะครับก็ไปเลือกซื้อสายหนังก็ได้ แต่ผมว่าตัวเนี้ยมันน่าจะเหมาะกับสายเหล็กแบบนี้มากกว่านะซึ่งดีไซน์สายก็ค่อนข้างจะเข้ากับตัวเรือนมากๆนะครับใครที่อยากได้นาฬิกาแบบเป็นแนว everyday watch ที่หน้าตาดีๆ เกินราคา ผมว่านี่คือหนึ่งใน Casio ที่เกินราคาที่สุดเรือนหนึ่งเลยแหละ คือแค่ตัวเรือนตัวเคสเนี่ยผมว่าก็ผลิตมาดีมากๆอยู่แล้วนะครับ เป็นคู่แข่งของตัวก่อนหน้านี้ที่เป็นตระกูล MTS Sapphire ได้สบายๆเลยนะ ถึงแม้ว่าสเปคอาจจะสู้เรือนนั้นไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเอาเรื่องหน้าตาจริงๆผมว่าเรือนนี้มันมีความแบบเป็นกึ่งๆ sport luxury มากกว่าด้วย ก็ฟันธงเลยว่าขายดีชัวร์นะครับรับประกันเลยนะครับเรือนนี้ราคาผมซื้อจาก Shopee ประมาณ 2,000 บาท บวกลบนิดหน่อยนะครับราคาถือว่าแบบน่าซื้อน่าใช้มาก ยังไงก็ลองดูนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ